เป็นไงคะน้องๆสวยไหมอ่ะมันดูเป็นเหมือนกับว่าเป็นเรนโบว์ที่สวยงามมากๆเลยดึงสิโอ้ดึงขึ้นมาแล้ว สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ ค่ะวันนี้เราจะมาทำสลามจากเบกกิ้งโซดาค่ะ น้องๆถามว่าพี่พาเบกกิ้งโซดาทำสลามได้ด้วยเหรอ นั่นนะสิทำได้ด้วยเหรอ เราจะมาทดลองกันให้ดูในคลิปนี้นะคะ เนื่องจากครั้งที่แล้วสอนไปจริงๆเขาต้องใช้สองตัวจ้า นี่ค่ะ เราก็สามารถทิ้งให้สลามใสไว้ได้ด้วยนะ แต่วันนี้เราจะมาทำเป็นสีสีค่ะ เป็นสีหลากหลายต่างๆนะคะ เป็นประมาณสักสามสีไหมสีชมพูสีเหลืองสีฟ้าดีไหมคะน้องๆ เราจะได้มาดูว่าเอ๊ะจะทำได้เป็นหรือเปล่านะคะ จะทำได้จริงหรือเปล่าน้องๆอยากรู้แล้วกดไลค์รัวๆตามไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเทกาวน้ำใสนะคะ ลงไปก่อนนะคะ ให้เท่าๆกันทั้งหมดสามถ้วยเลยค่ะ เราก็ทำการใส่สีลงไปอย่างละหนึ่งหยดก็พอนะคะ เพื่อให้เขาเป็นแบบอ่อนๆเนาะ แล้วก็ทำการคนเขาให้เข้ากันก่อนนะคะ นะคะน้องๆสีอ่อนๆสวยไหมคะ สวยดีเนาะดูสิสุดยอดไปเลย แล้วก็ทำง่ายมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเลยก็คือให้เราใส่เบกกิ้งโซดาลงไปก่อนจริงๆแล้วต้องใส่น้ำและใส่เบกกิ้งโซดาเป็นผงทำได้สองแบบนะคะ ว่าครั้งนี้เราผสมเบกกิ้งโซดาลงไปแล้วนะคะเราก็เขย่านิดนึงเพื่อให้เขาไม่นอนก้นเนาะใส่ลงไปสองปื๊ดก่อนค่ะหนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองจากนั้นคนเขาให้เข้ากันก่อนนะคะ นี่ค่ะตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเห็นไหมมันก็จะเป็นน้ำใสๆให้เราใช้น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์นะคะใส่ลงไปอีกอย่างละสองปื๊ดค่ะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองแล้วเราลองคนดูนะคะว่าหนืดขึ้นมาไหมอ่าพอเริ่มหนืดขึ้นมาเราก็ใส่สลับกันไปเรื่อยๆนะคะนี่ เห็นปะหนืดนะคะหนืดขึ้นมาใส่เข้าไปอีกสลับเบกกิ้งโซดา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สองแล้วก็ทำการคนไปเรื่อยๆค่ะเห็นไหมเริ่มจับตัวเป็นก้อนแล้วเออแปลกปะล่ะสุดยอดปะล่ะ <laughs> สุดยอดไปเลยปะล่ะเห็นปะล่ะสุดยอดปะล่ะนี่อ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะที่พี่พาอยากจะเน้นย้ำนั่นก็คือใครที่ไม่ดูคลิปผสมน้ำยาเนาะก็จะไม่รู้ว่าอันนี้อะไรนะคะน้ำยาล้างคอนแทคเลนส์เรนูเท่านั้นนะคะยี่ห้อนั้นเท่านั้นยี่ห้ออื่นบ่เป็นเด้อลองแล้วเด้อนี่ค่ะถ้าเราอยากให้เขายืดยืดก็ประมาณนี้เห็นป่ะ ต่อจากนั้นเราก็ใส่น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์แค่ปื๊ดเดียวก่อนเพราะมันค่อนข้างที่จะแข็งแล้วนะคะนี่ค่อยๆใส่เห็นไหม เป็นแล้วอะน้องๆเป็นยัง ยังไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวใส่ลงไปอีกสักปื๊ดหนึ่งนี่ค่ะมันจับตัวเป็นก้อนนะแต่ว่ามันยังคงติดมืออยู่ค่ะแบบนี้เราต้องใส่หล่อเลี้ยงเข้าไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าเขาจะแบบโอเคเนี่ยมันจะค่อยๆทำปฏิกิริยากันนะแปลกมากเลยอ่ะมันเป็นเฉยเลยอ่ะโอ้สุดยอดเลยอ่ะดูดิอุ้ย ดูสีเหลืองบ้างสีเหลืองเป็นไง อ่าเห็นปะหนืดขึ้นมาค่ะน้องๆคนไปเรื่อยๆแล้วมันจะค่อยๆแบบหนืดเข้ามาเรื่อยๆค่ะคนน้อยมันก็จะหนืดน้อยนะคะนี่เห็นปะอันนี้อ่ะหนืดเยอะ มันแล้วแต่ช่วงจังหวะที่เราบีบน้ำยาหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะล้างคอนแทคเลนส์อีกปื๊ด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  นี่ปาพาใส่แค่อย่างละสองเองนะเริ่มจะไม่ติดถ้วยเลยเห็นปะ อ่าไม่ใช่อย่างละสองครั้ง สี่สี่ปื๊ดค่ะทั้งหมดสี่ปื๊ดเริ่มไม่ติดถ้วยแล้วค่ะเห็นไหม แล้วก็ไม่เป็นอันตรายด้วยน้องๆบอกว่าพี่พาสอนทำอ่าสลามที่ไม่ใช้บอแลกหน่อยค่ะอันนี้นะเหมาะสำหรับคนที่แพ้บอแลกมากๆเพราะบางคนเขาแพ้แพ้จริงๆนะมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆแบบเออเจ็บมือนิดนึงเหมือนเหมือนมือแตกเลยอะใครเคยแบบว่าปากแตกบ้างไม่ได้โดนเตะนะ <laughs> ปากแตกหน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ยเอา ประมาณนั้นมันจะเจ็บๆแสบๆมันทรมานมากนะเฮ้ยแกมันทรมานมากเห็นปะ นี่เป็นเหมือนสายไหมเลยทุกคนเลิศอ่ะเป็นตัวก่อนแบบนี้เห็นไหม เอ้ยเลอ perfect มากแต่อันนี้ดูมันแบบจ่องแหล่งมากเลยสีเหลืองไม่จับตัวเป็นก้อนเลยดูสิเป็นเพราะอะไรคะ ไหนดูสีฟ้าบ้าง นี่ สีฟ้าก็เหมือนสีชมพูเลยอ่ะเอ้ยมันเป็นไรอ่ะเราก็ใส่เท่าๆกันเนาะไหมใช่ไหมใช่ไหมหรือเจสบีบผิดบีบถูกหรือไง <laughs> เจ๊พาคะตัวเองเป็นคนบีบเองจะรู้ไหมคะพวกหนูจะรู้ไหม ประเด็นคือว่าจะรู้หรือเปล่า น้องๆอยากให้ทำสลามโนกาวมากๆเลยค่ะสามารถแชร์สูตรสลามโนกาวแบบเป็นลิงก์ได้ที่แฟนเพจ Facebook นะคะพี่พาจะอ่านเองนะคะแต่ถ้าเป็น ไอ ดี ไลน์ พี่จอนจะเป็นคนช่วยตอบนะคะ ไลน์ อาจจะไม่ค่อยถึงพี่พาเท่าไหร่ นี่ จะเป็นแฟนเพจ Facebook Papapha Thailand นะสามารถไปแชร์ได้ที่นั่นเห็นเปล่าเป็นอย่างนี้แล้ว เอ้าน้องนม เราจะมาลองทำอันนี้ให้เป็นอีกใส่เบกกิ้งโซดาอีกสองปื๊ดเป็นที่อะไรคะ อ่ะเริ่มขึ้นแล้วเห็นปะอ่าขึ้นมาแล้วค่ะ โอเคเลยเห็นหรือเปล่าแต่พี่พาไม่แน่ใจว่าสูตรนี้เก็บไว้ได้นานหรือเปล่านะคะอาจจะได้ไม่นานเท่าไหร่เนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีส่วนผสมเข้มข้นของอะไรเท่าไหร่เลยค่ะดูสิ โอ้โอ ดูสิเป็นตัวแล้วค่ะน้องๆนี่ เดี๋ยวเราจะมาลองจับกันเลยนะคะ หน่วยกล้าตายค่ะพี่พาเอาสีชมพูก่อนมา จะจับพี่พาจะใส่อ่านี่นะเบกกิ้งโซดาลงไป ปื้ดนึงก่อน โอเค นี่ค่ะมือเราก็เปื้อนเบกกิ้งโซดาก็จะไม่เป็นอะไรเห็นไหมเอา เทลงไปค่ะนี่ เห็นหรือเปล่าเห็นเหมือนเราหรือเปล่าบีหนึ่ง <laughs> ไม่ติดมือนะจ๊ะนะจ๊ะอันนี้นะจ๊ะ นี่ค่ะ ชุบชุบชุบแหมถ้วยสะอาดช้อนสะอาดค่ะ เราใช้กาวน้ำใสของยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะน้องๆได้หมดเลยนะคะเหมือนกันหมดค่ะ นี่ ดึง โอ้ perfect มากๆน้องๆดู ถือว่าโอเคอ่ะติดมือไหมติดนิดหน่อยนะ นิดหรือเปล่าเนี่ยมันก็ชุบออกได้ไม่ได้ติดแบบโอ้โหเราอย่าตกใจนะพี่พาบอกเลยใครที่เพิ่งเริ่มเล่นสลามนะคะเวลาสลามติดมือห้ามตกใจเพราะว่าสลามรู้ว่าเราตกใจสลามจะยิ่งติดไปใหญ่ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอพี่พานี่แนะนำอะไรน้องๆเนี่ย เจ๊งอ้าวไม่เชื่อไปลองดูได้ใครเป็นเหมือนพี่พาคนที่เล่นมาชำนาญแล้วจะเข้าใจดีว่าตอนแรกๆอ่ะ เนี่ยพอเรารู้ว่าเขาจะติดมือนะเขาจะยิ่งติดเราไปใหญ่เลย แต่ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยไม่กลัวหรอกอย่ามาติดเลยนะ <laughs> ก็ไม่ยอมติดนะจริงๆเลยพี่พาเห็นมาหลายคนแล้วนะคะ นี่ดู ชอบไหมน้องๆว่า perfect ไหมอะโอ้โห ดูดิยืดแผ่บางมากอะเป็นการทำที่แบบโหดีมากอะพี่พาขอบคุณมากเลยนะคะที่ทดลองให้ดู <laughs> น้องๆถามมันมาเยอะมากพี่พาก็อยากที่จะโอ๊ยลืมบอกไปในคลิปนั้นก็เสียใจนะนึกออกไหมไลน์มาก็แล้วส่งข้อความมาก็แล้วว่าพี่พาเนี่ยทำได้จริงหรอเราก็อยากจะทำให้ดูเนาะเออเนี่ยดูสิจริงๆพี่พาเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่านานมากแล้วไม่รู้ว่าอยู่คลิปไหนเหมือนกัน โอเคเรามาดูสีเหลืองบ้าง โหยจิ้มฟินมาก บ้าไปแล้ว ดืดดู เวลาน้องเล่นน่ะต้องเล่นที่โต๊ะสะอาดด้วยนะคะเนี่ยเขาจะชุบทุกอย่างเลยเนี่ยเห็นปะ ชุบสิ่งสกปรกทุกอย่างออกไปค่ะจากโต๊ะค่ะ จากที่โต๊ะสกปรกก็จะสะอาดขึ้นและสลามของเราก็จะสกปรกแทนเอ๊ะยังไง ดู เห็นปะ โต๊ะสะอาดขึ้นมาเลยค่ะ ดูยืดโอ้ยืด ยืดค่ะ พี่พาคิดว่ามันค่อนข้างที่จะเหลวมากเลยเนี่ย แต่ว่าไม่ติดมือเพราะว่าเรามีตัวช่วยค่ะมาเรามาดูสีฟ้าบ้าง นี่จิ้มฟินด้วยไม่ติดด้วยแผลบางมากเลย สวยอะ สวยสามสีนี้คือ perfect มากๆเลยดูสิโอ้โห หมุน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  น้องๆชอบไหมคะ โอ้โหชอบก็กดไลค์พี่พาเดี๋ยวนี้นะคะ <laughs> แซวแซวนี่บางคนกดไลค์ไม่ได้ดูได้อย่างเดียวเพราะไม่มีบัญชี Gmail นะคะพี่พาบอกก่อนไม่ต้องซีเรียสค่ะน้องๆถ้าใครมีหรือกดได้ก็สามารถกดนะแต่ถ้าใครไม่มีไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรเลยโอเคเลยขอแค่เข้ามาดูพี่พาก็ดีใจแล้วนี่หรอวะนี่ โอ้ยืดอ่ะ อันนี้รู้สึกแข็งกว่าทุกอันเลยค่ะโอเคมากเลยอ่ะมันไม่ค่อยจะติดมือดูดิ ดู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  ดูนะนี่นี่ แตกอ่ะแบบโหแบบปะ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  เหมือนพลุเลยค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเราจะเอามารวมกันเลยค่ะชมพูค่ะโอ้ เป็นไงคะน้องๆสวยไหมอ่ะมันดูเป็นเหมือนกับว่าเป็นเรนโบว์ที่สวยงามมากๆเลยดึงสิโอ้ดึงขึ้นมาแล้วสวยค่ะ นี่ ปนกันแล้วจะได้สีอะไรคะน้องๆรู้หรือเปล่าพี่พาไม่รู้อ่ะ <laughs> จำไม่ได้เคยปนกันไปครั้งหนึ่งนะสามสีนี้แต่ว่าจำไม่ได้แล้ว โอ้ยบีบจิ้มฟินมากดูสิ ดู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 อุ้ยสวยอ่ะมันเหมือนสายไหมเลยอ่ะดู ชอบไหมคะน้องๆดูดิโหเป็นสามสี อันนี้เหมือนจะเป็นสีกาแล็กซี่นะคะ โอ้ นี่ปนกันแล้วสวยมากเลยนึกถึงอ่ะไอติม ไอติมที่มันเข็นเข็นอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ น้ำแข็งใส น้ำแข็งใสใส่หลายๆสีจะหน้าตาประมาณนี้เลยเห็นปะมันจะมีหลายสีตอนนี้เริ่มเป็นสีเขียวเริ่มเป็นสีชมพูสีส้มเป็นหลายๆสีรวมกันเลยเห็นปะสวยอ่ะ จิ้มฟินมาก หน้าขยำสุดๆเลยบีบ นี่นะแล้วฝรั่งเขาจะเล่นแบบนี้อีกคนอ่าอีกอย่างหนึ่งนะเวลามันนิ่มมากๆเขาจะเล่นแบบนี้ค่ะ ลองหมุนนะ เขาจะจับตรงนี้ขึ้นมาค่ะน้องๆเพื่อเพิ่มปริมาณสลามตรงกลางนะคะแล้วก็เอากลับไปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงอีกค่ะดึงขึ้นไปทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าสลามจะฟูขึ้นมาค่ะมันจะกรอบมากฟูมากนะอันนี้ไม่อาจจะไม่เห็นห้องบนเนาะนี่เขาจะทำอย่างนี้ขึ้นไปเรื่อยๆ เพิ่มให้สลามเขาฟูค่ะแต่ถ้ามันไม่ไม่เหลวเบอร์นี้มันทำไม่ได้นะพี่พาลองแล้วคือถ้ามันมีแข็งๆมันทำไม่ได้เห็นไหมสลามค่อยๆหมดไปค่ะ เห็นไหม แล้วมันจะใหญ่มากแล้วมันจะฟูมากกว่าเดิมค่ะเราลืมวัดปริมาณเมื่อกี้นี้เนาะว่าเมื่อกี้นี้มันมีแค่ไหน <laughs> ตอนนี้มันจะมีมากกว่าเดิมเป็นร้อยเป็นพันเท่าและสีก็จะเปลี่ยนด้วยค่ะสีเขาก็จะเริ่มเป็นสีอ่าวหาย อ่ะหมุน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 มาตรงกลาง สีเขาก็จะเริ่มเป็นสีเหมือนอ่ะฟูฟูขึ้นค่ะเห็นไหมเป็นเริ่มเป็นสีโคกโคกละ นี่เป็นโคลาโคลาค่ะ โคลาโคลา เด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  นี่ค่ะเขาเริ่มได้สลามที่เป็นเส้นๆขึ้นมาค่ะดู แล้วมันจะกรอบมากค่ะบีบนะ นี่ โอ้ นี่ กรอบมาก แล้วเริ่มแข็งขึ้นมาค่ะแล้วสลามจะได้ก้อนใหญ่มากกว่าเดิมค่ะเขาจะเอาไปใส่แบบว่าใส่กระปุกเดิมแล้วมันไม่ได้แล้วอ่ะมันจะฝูงแบบมันจะเยอะอุยตายไว้กรีดนะคะ memory หมด <laughs> memory เต็มก็เลยต้องไปนั่งลบมันเลยเป็นเยี่ยงนี้นะคะน้องๆ sorry sorry เอามาอีกทีไหมอ่ะดูดิมันเละหมดแล้วอ่ะ อ๋อยเป็นโรตีเลยค่ะนี่นะคะอบังพาจะมาทำโรตีให้น้องๆกินค่ะ อบังพาด้วยนะอ่ะอีกทีหนึ่ง มายืด หมุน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 ใส่สีชมพูลงไปค่ะ หนึ่งหยดคือต้องทำด้วยความรวดเร็วเห็นไหมเพราะมันก็จะหายกลืนลงไปค่ะ จับดึงยืดสลามจากเบกกิ้งโซดานะคะ ก็ขอบคุณน้องๆนะคะที่ติดตามจนจบคลิปนะคะน้องๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจนะคะกดติดตามปาปาภาและอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งด้วยถ้าไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ